ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
โยบายต่อรัฐสภาก่อนยิ่งทอดเวลาไปก็จะยิ่งเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้ไม่สามารถดำเนินการทุกอย่างได้ทันภายในกรอบระยะเวลา4 เดือนครับ
แล้วถ้าทางท่านนายกอนุทินหรือพรรคภูมิใจไทยบอกว่างั้น4 เดือนไม่ทันขอเวลามากกว่านี้ในการยุบสภาเพื่อให้กระบวนการมันแบบเสร็จสิ้นไม่มีข้อสงสัยอย่างเงี้ยครับ
ในขั้นตอนนี้ผมได้ชี้แจงไปหมดแล้วนะครับว่าสิ่งที่พรรคประชาชนเนี่ยได้ออกมาแสดงความชัดเจนว่าการดำเนินการต่อจากนี้โดยอ้างอิงตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญควรจะต้องทำอย่างไรนะอย่างเช่นที่บอกว่าควรจะต้องมีการเดินหน้าในการแก้ไขเพิ่มเติมหมวด15โดยเร็วทันทีโดยที่ไม่ต้องมีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาก็เป็นการทางออกแบบหนึ่งเพื่อให้บรรลุ
ไอ้เท้งดิ้นพลาดเลยตอนนี้นะครับบอกโอ้โหถ้าไม่แก้รัฐธรรมนูญภายใน4 เดือนเตรียมยุบสภามึงยุบไปเถอะนะ ชาตินี้ชาติหน้ามึงก็ไม่ได้แก้หรอกนะครับ <laughs> นะวุ่นบอกวุ่นวายกับไอ้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยแหละนะ นะครับ ประสาทจะกินนะโอ้ยมุ่งแต่จะแก้รัฐธรรมนูญมึงไม่มุ่งที่จะแก้ปัญหา ปากท้องพี่น้องประชาชนเลย นะครับ สมัยหน้ามึงสูญพันธุ์น่ะ นะไอ้พวก เขาเรียกนะไอ้พวกที่ เป็นด้อมส้มตอนนี้เขาก็ไม่เอาพวกมึงแล้ว นะเขาบอกมึงไปเลือกเสหนู เขาไม่เอาพวกมึงแล้วเขาจะไปเลือกพรรคแดงแล้ว <laughs> นะสมัยหน้ามึง ไม่ถึง100 เสียงแล้ว นะครับ นะ คนก็ตาสว่างหมดแล้ว นะไอ้สมัยนี้ที่มึงได้เยอะเพราะมึงกระแส นะ นะครับสมัยหน้าก็จะเหลือแต่พวกไอ้ส้ม hardcore นั่นแหละไอ้พวกส้มที่มันอยากจะล้มล้างนั่นแหละ นะ นะ มันก็จะมีอยู่พวกหนึ่งท่านผู้ชมนะ พวกที่แบบ ชังเจ้าชังสถาบันเนี่ยนะชังเข้าเส้นเลย ไม่รู้มึงไปชังอะไรมาจากไหนมึงไปชังมาตั้งแต่ชาติปางไหน <coughs> ไอ้พวกล้มเจ้าเนี่ย นะ ชังจนแบบไม่รู้จะชังยังไง ไม่รู้เจ้าไปทำอะไรให้มึง นะ โอ้โห ไม่รู้เจ้าไปทำอะไรให้มึงเกลียดนักหนา นะครับชังเข้ากระดูกดำ นั่นแหละก็จะมีแต่พวกนี้แหละที่มันเลือก นะไอ้พรรคส้ม นะครับไอ้พวกชังเข้ากระดูกดำไอ้พวก2475กับชาติมาเกิดเนี่ย นะ วันๆไม่คิดทำหาทำเหวอะไรให้บ้านเมืองให้บ้านให้เมืองมึงดูกันจอมพลังดิ นะ ไม่เห็นจะจำเป็นจะต้องแก้รัฐธรรมนูญเลยเขาก็ไป นะ อะไรนะไปบริจาคช่วยทหารกันเนี่ย ก็ทำให้บ้านเมืองดีได้เนี่ย ก็ไปสร้างบังเกอร์ นะแจกรถโฟล์คลิฟต์นะแจกอะไรต่างๆให้ทหารเนี่ยก็มีประโยชน์ ส่วนไอ้พรรคส้มนี่มีประโยชน์อะไรวะ ฮะ นะ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ นะครับ จำมุ่งอย่างเดียวมุ่งจะแก้รัฐธรรมนูญอย่างเดียว นะ ไม่มีประโยชน์หาเหวอะไรเลย นะ มีพรรคส้มไว้ทำไม นะครับ นะต้องเอาคำพิธามาใช้นะมีพรรคส้มไว้ทำไม ไม่มีประโยชน์ นะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ